สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องแก็งสามแสบแอนเดอะแก็ง Channel วันนี้อยู่กับเราอีกแล้ว
I can
อยู่กับพวกเราอย่างเช่นเดิม มาวันนี้เราจะแต่งสีฟ้า
แล้วก็กิน
โอเคเรามาแต่งสีฟ้ากันเลยก่อนจะไปแต่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปแต่งกันเลย เดี๋ยวเราหาชุดที่สามารถแต่งแบบสวยงาม
ไอเดียวมาเล่นสไลเดอร์แล้ว
เราจะใช้ตัวนี้แล้วกัน
ว้าว ว้าวโอ้ my
เราจะใช้ตัวนี้แต่ง
แล้วกินกองเขาละมันค่ายตัวเฮ็ด
โอ้ ขึ้นมานั่งเล่น
เราจะแต่งเป็นสีฟ้า
โอ้โคตรตึงตึงตึงเลย
มา
ดักตึงมาก
เดี๋ยว ขอแต่งขอสีอันนี้แล้วกัน
ลองสไลด์โคตรดักตึงตึง ดักโคตร
โอเค ผมสีฟ้านะทุกคน
เอาดีแล้ว ไปเร็วไปเร็ว
มันเธอมึงเรื่องกระเป๋าเถอะ
เล่นตึงตึงเร็ว
ที่ใส่
ผมสีฟ้า
ไอ้ดิวเล่นโคตรตึง ตึงโว้ย
โอ้ย
จะปางเข้าไหมเธอ
เห็นบ่
นี่
คนตั้งหลาย
เพิ่มเธอเขียนว่าผมสี
มึงเอาเงินให้แม่เหรอไหม
ผม สีฟ้า โอเคทุกคน เราหาก่อนหาผมที่เราต้องการก่อน
ถอดไปเฮ็ดอีหงคุณเขาสิถอดไปเฮ็ดหยังวะ
วันนี้เสียงคนมันเยอะนะทุกคนมาถึง มันก็เลยเสียงดังหน่อย
กระเป๋า ทำไมกูไปเฮ็ดหันติ
เราดูนี่นะเชอ
ฮะ
เราดูนี่นะ
อันนี้มันไม่ใช่ฟ้า มันเป็นขาว
ให้ มันไปหยัง
โคตรตึงตึงตึง
บ่ได้มันให้เราหรอแม่มันมี
เดี๋ยวนะ ลงไปดิ
มึงเสียจักบาทนี่
เฮ้ย
ขี้ข้านขึ้นให้ไอ้หงห้ามมาเห็นเดี๋ยวไปเอาแม่
ตึงเนาะ
ไปเอาไปเอาแค่ขั้น
เอานี้แล้วกันทุกคน ถึงมันจะเป็นสีขาวก็ไม่เป็นไร
300 นึงแม่ หยิบมาได้แค่ที่น่ะ
โอเคเรา เลือกสี เราเลือกผมอันนี้นะทุกคน จ้างจ้างจ้าง มาดูนี่
อะไร
พี่ได้ผมแล้ว
ตึงตึงตึง เล่นตึงๆก่อนนะ
เฮ้ยหวัดดี มาแล้ว
ร้อนนะ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเล่นดีกว่า
โคตรตึงว่ะ
เราจะหา สีฟ้า
มา เล่นตึง
มีสีฟ้าที่เราต้องการไหม
ตากาดึง
ไปดิไปดิ
งั้นเราขอพิมพ์เอาแล้วกันทุกคน ผมสีเอ้ย ไม่ใช่
โคตรตึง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 เลยอะ
โอ้ย หมวก
ตึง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 ดีๆนะ
ฟ้า
อย่าดันดิ ไม่
วันนี้คลิปจะยาวนิดหน่อยเพราะว่าเราจะไปสร้างบ้านสีฟ้าด้วย
ใช่ เราทำ challenge สีฟ้า
สีฟ้าทั้งหมดเลย
ใช่ ไม่ใช่สีฟ้าอ่อนดี
ก็นี่ฟ้าอ่อน
เออ สีฟ้าอ่อนแบบ แล้วถ้าอ่อนจัดๆจะเป็นสีขาว ใช่ไหม
ถึงมันจะมีสีฟ้าเฮ้ยสีขาว นิดหน่อย
ไปแล้วนะ
ไปเล่นตึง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 กัน
โอเคทุกคนเราจะเอา แบบ
ทีละ
น่ารักน่ารักหน่อยแล้วกันนะทุกคน
ไม่โอ้
แบบ
เจ็บตูด
มิกกี้มิกกี้หน่อย
ตึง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 ดี
เราจะเอานี้ดีทุกคนอันนี้แหละ เราเป็นสายเด็กน้อยนี่หน่อย โอเคเดี๋ยวเราเลือกกระเป๋าสีฟ้ากัน นี่เจอง่ายๆเลย กระเป๋าเพนกวิน สีฟ้า
เดี๋ยวให้หนูขึ้นไปก่อนเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรเพิ่มไหม
เมื่อกี้เลย เมื่อกี้พ่อตึงตึง ยาย
ค่ายค่ายค่าย จะพากันขึ้นเลยมันค่ายจัง ของเขาแม่โอ้ยรู้สึกมันบอกยากเนาะ
แว่น
มาแล้ว แว่นสีฟ้า
สีค่ะ ฟ้า
อ่อน
อุ้ยแว่นสีฟ้าเต็มเลยอ่ะ อุ้ย
เมื่อกี้
โอ้
ยายไม่เปิดไฟเหรอ
เราได้แว่นที่เราต้องการแล้ว เชื่อจะไปไหน
เดี๋ยวฮะ
เชื่อป้าจะไปไหน
ชิปังไม่ได้ไปไหนชิปังแค่ไปเปิดประตู
ไม่ต้องไปไหน
มาเยี่ยวทำไมนะ
เมื่อกี้ทุกคนเราได้นับมาแล้ว โอเค งั้นแล้ว เรามาหาเสื้อสีฟ้ากันเถอะ นี่ไงเจอแบบง่ายๆเลย
ฝนจะตกเหรอยาย
งั้นเราขอลองพิมพ์เอาแล้วกัน เสื้อสีฟ้า
เสื้อสีฟ้า ใช่ไหม
ก็เยอะนะ แต่ว่ามันมีแต่เสื้อแบบ
คลิปที่แล้วเราทำ challenge สีอะไรรู้ไหม
สีม่วง
ใช่แล้ว
คลิปเมื่อวานเองนะ
ใช่คลิปเมื่อวาน เพิ่งทำเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็จะเป็นธีมสี
วันนี้ อี ฟ้า
ฟ้า
EP 2
EP 2ใช่แล้ว เมื่อวานนี้ EP 1อันนี้ EP 2เราไม่ได้มาทำคลิปนี้นานแล้ว ใช่ไหม
เพราะว่าช่องเราหายไปไหนไม่รู้
หายไปนานเลยจากที่ไปเรียนนานมากเลย
เดี๋ยวเราได้เสื้อมาแล้วแต่ว่า
เสื้อสีฟ้า ว้าว
มันก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันเลิกกันไป เราจะเลื่อนหาไปว่ายังไงโซนสีฟ้า
สีฟ้า
ไง ได้แล้ว
กางเกงยังไม่ได้เหรอ
ไม่ ยังเลย
อ๋อ
ตัวนี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
คุกกี้
โซปาอย่าทำเสียงดัง อย่าทำเสียงดังพี่ถ่ายคลิปอยู่โอเคไหม อย่าทำเสียงดัง เมื่อกี้ช่องไม่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินเวอร์มากเลยตอนนี้ หาเสื้อยังไม่ ถูกหาเสื้อยังไม่ถูกใจเลยทุกคน
แต่มันได้แล้วนะ
นี่ไง วันนี้ โอเคทุกคนเราเลือกได้แล้วนะเสื้อ จาก
สีฟ้าเข้มนิดนึงอะ
หลายชั่วโมง เราก็เลือกได้แล้ว
ไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมง
ถึงอะไร ถึงปี นี่เราได้กางเกงแล้ว ถึงมันจะออกขาวๆนิดหน่อยเถอะ ไม่เป็นไร โอเคเราไปหาของตกแต่งก่อน นี่ไงเจอสร้อยสีฟ้า แต่ว่า เดี๋ยวไปหาสร้อยสีฟ้าก่อนนะ ช่วยหาหน่อย สร้อยสีฟ้า
สร้อยสีฟ้า
ถูกต้อง นี่ไง นี่ผ้าพันคอโดเรมอน
ผ้าพันคอโดเรมอนเหรอ
แต่มันก็เป็นสีฟ้าอยู่แหละ อันนี้เป็น วิผีเสื้อ
ผีเสื้อ
สีฟ้า นี่ไงโลมาสีฟ้า ก็ได้อยู่
น้ำต่อมา
ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ ให้มันแวววาวหน่อยนี่ไงสีฟ้า ไม่ได้นะเห็นไหมมันออกเลย
ว้าฮ่าฮ่า
นี่เราจะใส่อันนี้แล้วกันถ้าเดินนี้
ถ้านูบ
ใช่
นูบถ้านูบ
มันเป็นแบบตรงๆไง อันนี้
แล้วก็จะเดินแบบติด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 
นี่ได้แล้วทุกคน เราไปสร้างบ้านกันเถอะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเอารถไปด้วยละกันมันมีรถสีฟ้าอยู่ วะ ไอ้ผิดอันไม่ใช่นี่
นี่มันสีม่วงเอ้ยนี่มันสีม่วงถูกแล้ว
ไม่ใช่สีม่วงมันคือสีน้ำเงิน
เออใช่มันไม่ตรงกับธีมเรา นี่ไงสีฟ้าอ่อน
นี่ สีฟ้า ไปเลย
บ้านเราต้องเป็นสีฟ้าเหรอ
อ๋อ
แล้วมันจะทาสีบ้านยังไง
ก็มีอยู่
จริงเหรอ นี่อะไรล้างอันนั้นด้วยนะ เรามาถึงเป้าหมายที่สร้างบ้านแล้ว
เราจะสร้างมาตรง บ้านหลังที่22
22
ใช่ เอาบ้านหลังไหนดีที่มันใส่ สีได้หมดอ่ะ
เอาคอนโดไหมคอนโดคอนโดคอนโด
โคโดมันใส่ได้แค่ ไม่เยอะนะ ใส่
เหรอใส่ได้นิดเดียวเหรอ
ใส่บ้านหลังนี้ได้ไหม
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห ใหญ่
ลาน้ำ
มากกินโยมาม่า
กินด้วย
แต่กี้แค่เสียงหิวมาม่าเฉยๆ เสียงร้องหิวมาม่า
กดไม่ได้ น้ำสีเขียว
สีเลื่อนสีดิเลื่อนสี
มันไม่เขียวนะ เลื่อนไม่ได้มันต้องกด
ฟ้า ฟ้า
นี่ฟ้านี่ได้แล้ว
นี่ไง
โอเคอย่าลืม
แล้วในบ้านล่ะเอ้าไหนที่จอดรถล่ะมีไหม
ไม่มี ไม่เป็นไร
จอดอยู่หน้าบ้านเรา
โอเค เดี๋ยวหา บ๊ายบาย
โอ้ยมันจืดไปไปออกไปพุ่น
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
สิกินก็มากิน